ารด้วย เพราะวิหารนี่ตั้งงบไว้ประมาณ 2-3 ล้าน ถ้า คนไหนสมทบเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรที่เหลืออาจารย์อุบล จะสร้างเองนะคะ จะเป็นผู้นำในการสร้างเพราะว่าเป็นผู้นำในการทำบาปมากที่สุด เพราะฉะนั้นก็จะต้องสร้างให้มากที่สุดนะคะอ้าวสาธุกับ ซีดีเพลงมโนมยิทธิกับเพลง บ้านสวนพีระมิดหูนี่
เป็นคาราโอเกะ
เป็นคาราโอเกะด้วย
ชื่อพิสิทธิ์ครับมัตตะเรืองฤทธิ์ครับ
จ้ะ มาจากไหนจ๊ะ
มาจากกรุงเทพครับบางกะปิ
อ้าวเคยเอารองเท้ามา 500คู่
เหรอ ไปทำ
แล้วก็คอมพิวเตอร์อย่างอื่นๆอีกมากมายพัด
ครับโล่ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ไอตัวหม้อ
แล้วมีอะไรไหม
กระเบื้อง
ครับแล้วกระเบื้องที่ติดขอบแล้วก็สติกเกอร์
แล้วบอกเขายัง
ค่ะค่ะ
ต่างๆ
ไม่
ค่ะ
ครับเสื้อผ้าครับมาประมาณเกือบ100ตัวมาครับแล้วก็กรอบรูปในหลวงพระองค์ท่านนะครับ
บอกเนี้ย
ค่ะค่ะ
แล้วก็รูปภาพประมาณ100 ชุดครับในหนึ่ง
ไม่ได้
อ๋อ
ถุงจะมีเลขกลางใหญ่ 100ชุด
โอ้เดี๋ยวจะติดให้ทั่วเลย
แล้วบอกอาจารย์ยัง
ครับ
นี่ไง
ครับอย่างนี้
ของคุณคราวที่แล้ว
อันนี้กี่ร้อยปีก็ไม่หักแน่ครับอันนี้คราวที่แล้วมันถ้าออกแรงจะหัก
ค่ะค่ะ นี่รู้ไหมว่าเรื่องพัดนี่มีเรื่องเล่า
หน้าไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ้าวมอบเสร็จแล้วนะอนุโมทนา
ครับแล้วก็มีต้นไม้ครับ
ต้นไม้ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ
อาสาธุ
สร้างพีระมิดอะค่ะหนึ่งองค์ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อสุกัญญาจันทรนฤเบศค่ะ
อ้าวคุ้นๆมาจากไหนลูก
ค่ะ มาจากชลบุรีค่ะ ติดตามนานแล้วแต่เพิ่งมีโอกาสได้มาค่ะ
เป็นลูกค้าพาเมล่าเปล่า
ค่ะ ตั้งแต่ลูกยังไม่เกิดอะค่ะ
ตั้งแต่ลูกยังไม่เกิดเป็นปีแล้วมั้งเนี่ย
2 จะ 2 ปีกว่าแล้ว
จะ 2 ปีแล้วเท่าไหร่คะเนี่ย
ค่ะ อันนี้ 10,760 กว่าบาทค่ะ
อ้าวอนุโมทนากันแล้วเราจะได้
อาสา
90% คุณวีนี่ ศรัทธาแรงมากไม่รู้มาครั้งที่เท่าไหร่แล้วจำได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
มาทุกอาทิตย์ นะคะบางอาทิตย์มา2 วัน เนาะ
ครับ
มาเป็นเจ้าภาพอาหารตลอดอันนี้เป็น พระนาง
ที่เรา
เนเฟอร์ตารี
เนเฟอร์ตาลีใช่
ที่จริงเนเฟอร์ตารี สวยกว่าคลีโอพัตรา แล้วก็ชาวอียิปต์ถือว่าเป็นเทพ เป็นบุคคลที่ชาวอียิปต์รักมากแต่บังเอิญเขาไม่ได้นำมาสร้างหนัง คนก็เลยรู้จักแค่คลีโอพัตรานะคะ พระนางเนเฟอร์ตารีคือผู้ที่มาช่วยบำบัดทุกข์ให้ท่าน ผ่าน กายวาจาใจของอาจารย์อุบลด้วยนะคะคือที่มาช่วยทำให้ท่านหายป่วยนะคะคุณวีและก็แฟนได้นำมาเพื่อที่จะจัดสวนให้กับอาจารย์ตรงโน้นนะคะวันนี้เอาของมาเยอะเลย
อาจารย์ ถ้าใครอยาก
อันนี้อะไรคะ
อันนี้เพลงก๊อปมาให้
เพลง
บ้านสวนพีระมิด
ละเมิดลิขสิทธิ์
ไม่
เพลงบ้านสวนพีระมิด 14 เพลงใช่ไหม
ใช่ทั้งหมด
นะคะ ที่บอกว่าฟังแล้วถ้าเกิดมาบ้านสวนพีระมิดไม่ได้อาการก็จะดีขึ้นเองขออนุโมทนาด้วยนะลูกนะให้หมดหนี้หมดสินมีหนี้ไหม
มี
ให้ร่ำรวยมีความสุขความเจริญทั้งชาตินี้และชาติต่อไปไม่ต้องเกิดอีกแล้วเนาะไปนิพพานให้ได้นะลูกนะสาธุ
ไม่เกิด
อ้าวเดี๋ยวก่อนไปทานข้าวขอเชิญคุณปนัดดานิดนึง ที่บอกว่าคุณอะไรนะเมื่อกี้เอาพัดมาให้เนี่ย คุณพิสิทธิ์เอาพัดมาให้นะคะวันที่เข้าค่ายเราก็แจกบังเอิญอาจารย์ขึ้นไปในทีวีว่าอากาศบ้านสวนพีระมิดช่วงนั้นหนาวมากแต่ทำไมมีอาถรรพ์ก็ไม่รู้พอวันเข้าค่ายจริงๆร้อน นะคะเหมือนกับว่าเบื้องบนจงใจที่จะสร้างเหตุการณ์บางอย่างให้เกิดขึ้นเพื่อเตือนลูกหลาน ก็เลยต้องเอาพัดเนี่ยออกมา แจกให้ใช้ มีอยู่คนหนึ่งนั่งตรงที่คุณพิสิทธิ์นั่งนี่แหละ พูดขึ้นมาว่าอาจารย์น่าจะแจกไปเลยนะคะอาจารย์บอกว่าของทุกอย่างที่เข้ามาให้บ้านสวนพีระมิดอาจารย์เนี่ยแปลงทานไปแล้วเป็นสังฆทานใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแจกไม่ได้ ต้องหมุนเวียนกันใช้ นะคะส่วนที่จะมาประมูลขายนั้นอีกเรื่องหนึ่งก็ปรากฏว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น เรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่เกิดกับคุณปนัดดาให้เล่าเอง
ค่ะ ค่ะวันนั้นมา เข้าค่ายด้วยแล้วกลับไป เห็นแฟนเขานั่งอยู่ตรงเนี้ยค่ะข้างๆน้องท็อปอะมันร้อนเลยไปหยิบพัดให้เขาพัดแต่ไม่ได้บอกว่าห้ามเอากลับบ้านนะ
อืม
พอดีก็กลับบ้านกันก็เขาก็เห็นคนนั้นคนนี้หยิบไป
ค่ะ
เขาก็ถามน้องท็อปว่าเอากลับบ้านได้ไหมน้องท็อปบอกว่าได้ครับน้องท็อปพูดอย่างนี้ แล้วพอกลับไปหนูก็ไม่รู้แต่ปวดหัวตั้งแต่อยู่ในนี้แล้วค่ะเขาไปไว้รถแล้ว
อ๋อปวดหัวแต่เขาไปไว้รถเราไม่รู้
ค่ะแล้วพอกลับไปถึงเลยวิหารแดงค่ะ
มานี่มานี่มานี่
เลยไปเห็น
มาเร็ว
ว่าอ้าวแล้วทำไมคุณเอาพัดอาจารย์มา เขาให้เอามาบอกไม่ให้เอามาก็ว่ากันอยู่ในรถนะคะ
ค่ะเพราะเขาไม่ได้เข้าค่ายใช่ไหม
พอดี ค่ะเขามารับค่ะเขามารับ
เขามารับไม่รู้อีโหนอีเหน่
ค่ะแล้วทีนี้เอาไปก็ปวดหัวตกกลางคืนนอนไม่ได้เลยค่ะ
ใครปวดหัว
หนูเนี่ยปวดหัว
มายืนใกล้ๆ
คนที่ยื่นให้นะคะปวดหัว
ค่ะ ค่ะ
ตานี่บวมเลยค่ะ ไอเม็ดโทษนะคะตรงจักรแล้ขึ้นเป็นเม็ดถั่วเขียว3 เม็ดท้องก็บวม
ค่ะ ค่ะ
เราก็ว่ารีบอาบน้ำเลยอะไรไปเข้าค่ายมากับอาจารย์ทำไมไม่ดีอาการไม่ดีเลย
ค่ะ
จากที่ว่าเวียนหัวกลับมาเวียนหัวเป็นมึนๆแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็นอนตีหนึ่งแล้วตื่นขึ้นมาก็ปวดหัวอีก
ค่ะ
ทายเลยทำนี้ทำได้ไงเนี่ยถ้าเรานอนไม่ได้เราตาเราบวมแน่
ค่ะ
เช้ามาก็เวียนหัวแต่เปลี่ยนค่ะปวดตรงท้ายทอยเนี่ย
ค่ะ
ตานี่ไม่หายนะคะแต่มันไม่ปวดแต่มาปวดตรงท้ายทอย
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอาไปคืน
แล้วตอนนั้นรู้แล้วเหรอเป็นเพราะว่าพัด
บอก รู้ค่ะอาจารย์บอกว่าหลวงพ่อพระพุทธเจ้าเดี๋ยวลูกเอาไปคืนลูกขอนะขอเวลาเดี๋ยวเสร็จธุระแล้วลูกเอามาคืนมันก็เป็นให้หายมันไม่ได้หายค่ะ
อืม แค่พอบอกว่าตั้งใจจะไปคืน
ค่ะ
มันก็เริ่มเป็นหาย
เป็นไม่หายบางครั้งก็ลืมก็หายบางทีนึกได้อ่ำก็ปวดอีกก็คุยกันว่าทำธุระเสร็จแล้วก็ชวนกันมาบ้านสวน
ค่ะ คนนี้เป็นอะไรไหม
มาใช้ คนที่เอาไปค่ะตาเจ็บ ทำตาไอ้ทำไอ้เนี่ย
จริงเหรอ จริงเหรอ
ตาข้างโน้นค่ะอาจารย์ตาเจ็บแดง
ข้างไหน
ข้างขวา
ข้างขวา
ค่ะ
ทำปากอยู่ <laughs>
ทำ
อ่ะ
ปลาค่ะดีปลากระเด็นเข้าลูกตา
อืม
แสบมากก็เอาน้ำพีระมิดของอาจารย์น่ะล้างออกเสร็จก็เอาโลชั่นทา
ต้องแสบที่สุดอาจารย์
แสบมากเลย
ฮะ แสบ
ต้องแสบ
แสบ
ที่สุด
ต้อง
ค่ะก็เลยชวนกันมาเขาบอกว่ารอให้หาตาหายก่อนดีไหมบอกไม่ได้ต้องมาวันนี้
ฝืนด้วย ฝืนตาแบบกระจกปิ้งไม่ได้
คนนี้เขาบอกว่าให้หายก่อนค่อยไปใช่ป่ะ
ค่ะแต่หนูอ่ะบอกว่าไม่ได้ต้องไปวันนี้
ถ้ารอหายบอด
ค่ะก็เลยพอก้าวขึ้นรถว่าลูกจะไปคืนนะหลวงพ่อก็อาการทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้น
ค่ะ
พอทำธุระเสร็จที่ วิหารแดงเสร็จก็มาบ้านสวนแค่เลี้ยวเข้ามาเนี่ยค่ะอาจารย์ หายปวดหายทุกอย่างเลย แล้ว ก็เลยแฟนก็ว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นลูกก็จะมาขอใช้แรงมาแทงปันเลื่อยให้อาจารย์นะคะ
ค่ะ
เสร็จก็กลับบ้านก็ไม่มีอะไรความดันก็ปกติเวียนหัวปวดหัว ปวดหลังปวดท้องไม่เป็นไรเลยค่ะ
หายหมด
หายหมดไม่
คนนี้หายไหม
หายค่ะ 2 วันค่ะ
ก็แต่ตอนแรกบอกว่าจะมาแทงฟันเรื่อยเมื่อปูตายั
ตา
งมองไม่ถนัดเลยจะแทงยังไง
ตอนที่เขาแทงฟันเลื่อยเขาบอกว่า
อ่า
ทำไมมันแสบตาเขาบอกหนูนะหนูบอกขอที่ขอหลวงพ่อขอบารมีพระพุทธเจ้าแทงไปแทงมากลับบ้านก็ตาก็หายแดง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันรุ่งขึ้นหายเลย
ค่ะ
มันค่อยๆหายค่อยๆหาย
ค่ะ มันก็ดี
ทำไมคนนี้หายช้ารู้ไหมอยากรู้ไหม
อยากรู้ค่ะอาจารย์
หนึ่งกรรมเยอะ สองเป็นคนที่บอกว่าอย่าเพิ่งไปให้หายแล้วค่อยไป
ใช่ ใช่เขาบอกก็รอให้หายก่อน
เจตนาไม่เหมือนกันผลไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะแต่คนนี้รู้สำนึกปุ๊บ ไปเถอะและสามคนนี้เป็นคนหยิบไปไว้ในรถ
ใช่ค่ะอาจารย์
รู้ค่ะ
เพราะว่า งกอยากได้ของเล็กๆน้อยๆ
รู้
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไปไหนอ่ะ
คือเขามารับค่ะอาจารย์
ถึงใครเขาจะให้ก็ไม่ต้องอยากได้กันได้ไหม ฮะ
ไม่น่าพลาดคือ ถามน้องท็อปเดี๋ยวก็บอกมันได้
ก็ถึงถามมาน้องท็อปเขาไม่ใช่เจ้าอาวาสที่นี
ใช่ใช่ใช่เขาเป็นเนร
่ ใช่เปล่าถึงจะเป็นเจ้าอาวาสอนุญาตเจ้าอาวาสยังไปนรกเองเลย จำไม่ได้เหรอนี่ส่งมาดูป่ะที่อาจารย์พูดน่ะแม้แต่เจ้าอาวาสก็ไม่มีสิทธิ์ให้ตามลำพัง
เราควรจะสำนึกผิดเราควรจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวของเราเหมือนกับที่ผมพยายามเปลี่ยนนักเรียนนะครับทุกคนให้เป็นคนดีเหนือสิ่งใดนะครับก็เท่ากับว่ากรรมของเขาเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับเขาก็จะกลายเป็นคนดีและเขาเหล่านี้แหละถ้าเผื่อจำนวนเพียงพอและพวกเราช่วยกันทุกคนนะครับ ประเทศชาติของเราจะไม่โดนวิกฤตหนักๆเหมือนกับญี่ปุ่น เหมือนกับไต้หวันเหมือนกับฟิลิปปินส์นะครับซึ่งตอนนี้โอกาสที่เขาจะจมหายไปทั้งประเทศจะสูงมาก นะครับแต่เราสามารถช่วย ประเทศไทยของเราและถ้าเผื่อเราช่วยกันเยอะๆเราช่วยทั้งโลกได้ด้วย นะครับไม่ให้เกิดภาวะวิกฤต ที่กำลังจะเกิดขึ้นในโลกของเราซึ่งมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่มีใครตอบได้นะครับ
ชื่อเหมือนหมอลำไงค่ะ
เพลิน
เพริน
ภูไทย
จะเปลี่ยนเป็นเพรินดีไหม ชื่อนี้ไม่รวยสักทีมีแต่นี้มีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้อาจารย์
ชื่อรวยสิจ๊ะ
นะชื่อรวย
<laughs> พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเปลี่ยนชื่อ500ครั้งแต่ไม่เปลี่ยนพฤติกรรม ก็ไม่หายนะจ๊ะ สุดสวย
ก็ไม่เคยคิดเปลี่ยนแล้วพ่อแม่ก็ตั้งให้ก็เป็นสิริมงคลแล้วค่ะ
เนี่ยชื่อนี้อาจารย์ว่าเก๋มากเลยเพลินเนี่ยมองหน้าแล้วเพลินเลย
ค่ะ
นะจ๊ะภูไทยอีกต่างหาก
นี่นามสกุลสามีค่ะ
อายุ60 ปีนะจ๊ะ
ค่ะ
เป็นอะไรมาเบาหวานบรรยายมาซิทุกข์ในตัวร่างกายเนี้ย
เนี่ย สมมุติถ้าแบแล้วก็กำ